สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ RESdevCH Channel ได้เวลารีวิวอีกแล้วหลังจากห่างหายหน้ากันไปนานในช่วง COVID-19 แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีรีวิวมาฝากทุกๆคนกันอีกแล้ว นั่นก็คือที่ตัดผมนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้มันมีชื่อว่า Xiaomi ENCHEN Humming bird นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นั่นเองนะครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่ 499 599 699 เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะก็ใครอยากจะไปซื้อก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ มาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ที่ตัดผมตัวนี้นะครับ หรือว่าปัตตาเลี่ยนนั่นเองนะฮะมันมีสเปคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นวัสดุ ABS นะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นสีดำตัวนี้นะฮะเป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ ผมใช้ชาร์จแบตเตอรี่โดยที่แบตเตอรี่ภายในนะครับมีความจุ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับเป็น USB นะครับแต่ว่าที่เข้าตัวปัตตาเลี่ยนเนี่ยจะเป็นแบบรู2รูนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะยังชาร์จไฟได้ที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับแต่ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มาให้นะผมได้แกะดูแล้วความเร็วอยู่ที่ 7,100 รอบต่อนาทีนะครับความเร็วของมอเตอร์นะครับผมแล้วตัวพลังงานที่ปล่อยออกมานะครับถึง 10 วัตต์เลยทีเดียวจะเร็วกว่าอีกตัวเนื้อที่มันไม่ต้องถอดตัวรองหวีนะครับตัวนี้นะฮะด้านในนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับด้านในก็จะมีคู่มือนะครับเป็นภาษาจีนก็สามารถใช้ Google Translate แปลได้นะครับผมตัวสำคัญที่สุดตอนนี้ก็จะมีปัตตาเลี่ยนแบบนี้นะฮะปัตตาเลี่ยนตัวน้อยๆ1อันรองหวีอีก3นะครับผมแล้วก็สายชาร์จนะครับผมจะเป็นตัวรองหวีนะครับ3อันนะครับ3เบอร์นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันทาหัวปัตตาเลี่ยนนะครับผมไม่ให้มันเป็นสนิมนั่นเองก่อนเก็บนะฮะมีแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสายก่อนดีกว่าสายชาร์จนะฮะก็ค่อนข้างจะแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหนึ่งนะครับเป็น USB ที่เสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือได้นะครับแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น USB นะครับแต่อีกด้านหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนหัวเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นรูแบบนี้2รูนะครับผมเอาไว้เสียบกับ ด้านหลังผมไม่รู้ว่าถ้ามันเสียแล้วจะซื้อเปลี่ยนที่ไหนได้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นรองหวีนะครับมี3เบอร์นะครับสูงสุดอยู่ที่เบอร์1ครึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นเบอร์1นะฮะ และอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ครึ่งคือต่ำสุดนะครับผมตัวนี้นะฮะตัดต่ำได้สุดเลยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ 0.3 มิลลิเมตรนะครับนี่และนี่ก็คือ ปัตตาเลี่ยนนะครับ Humming bird นะครับผม ENCHEN Humming bird นั่นเองจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ มีปุ่มเปิดอยู่ตรงกลางนะครับผมตัวนี้นะครับไม่กันน้ำนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะตัวนี้ไม่กันน้ำนะครับส่วนความกว้างของตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ราวๆนะ2เซนไหมน่าจะราวๆนั้น 2-3 เซนนะครับผมเนี่ยตัวตัดนะครับเป็นรูปตัว T นะครับแบบนี้นะมันจะมีปุ่มเปิดนะครับผมปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เป็นไฟสถานะชาร์จนะครับผมเวลาชาร์จไฟนะครับเสียบชาร์จนะครับมันก็จะขึ้นสีแดงกระพริบกระพริบนะผมเวลาชาร์จเต็มมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับแต่ตรงนี้ก็เอาไว้ห้อยอะไรได้นะครับผมเอาไว้ตั้งก็ได้นะครับเวลาจะวางนะครับมันก็จะตั้งได้นะครับแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับมันก็ตั้งได้เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีมันจะตั้งไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ตัวนี้มันตัดได้ดีขนาดไหนนะครับผมโอเคผมได้ลองเอาไปตัดนะครับไปตัดให้น้องนะครับผมถามว่ามันตัดได้โอเคไหมนะผมใช้จริงเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบรองหวีนะครับผมรู้สึกว่าผมมันเข้าไปได้น้อยไปหน่อยถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้นะครับที่ดีที่สุดคือเปลือยแบบนี้นะครับเวลาเปลือยเนี่ยผมมันจะเข้าได้ในช่องพอดีผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นปัตตาเลี่ยนตัวใหญ่นะครับใช้ตามร้านตัดผมผมรู้สึกว่าฟันมันจะลึกกว่านี้นะฮะผมเราจะเข้าได้ง่ายกว่าถามว่าตัวนี้มันลึกไหมมันก็ลึกมันก็ตัดได้แต่ว่ารู้สึกว่าผมมันเข้าไปได้น้อยไปหน่อยนะครับมันก็ตัดได้แต่มันได้น้อยกว่าตัวใหญ่นะครับเพราะราคามันก็ไม่ได้แพงนะฮะแล้วก็วิธีใส่รองหวีใส่ง่ายมากนะครับแบบนี้ ปึ๊บล็อกปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ ใส่รองหวีเป็นตัวทีแบบนี้นะครับใส่ง่ายมากๆเลย นี่ แบบนี้ แล้วมาฟังเสียงกันดีกว่าครับเขาบอกว่าเสียงเงียบเนี่ยมันเงียบจริงไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง นี่มันจะมีไฟแสดงสถานะสีขาวตรงนี้ด้วยนะครับ คือตอนนี้เครื่องเปิดอยู่เสียงก็ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าดังไหมสำหรับผมผมก็ว่า มันก็ดังอ่ะเด็กยังกลัวอยู่ถามมันเงียบไหมมันก็ไม่ได้เงียบนะครับเด็กได้ยินหลานผมได้ยินมันก็ยังกลัวอยู่นะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่าตอนชาร์จเนี่ยชาร์จประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็จะตัดได้ประมาณตัดได้ยาวนานอยู่อ่ะ ผมก็ไม่เคยตัดแบบจนมันแบตหมดสักทีก็เลยไม่กล้าพูดว่าที่เขาเคลมมามันจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมลองใช้ไปยาวๆก่อนมันจะโอเคป่ะนอกจากตัดผมแล้วนะฮะ กันจรผมกันให้น้องเนี่ยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาโกนหนวดอย่างเงี้ยอย่างเช่นนี่อันนี้เป็นรูปผมตอนที่ยังไม่ได้โกนหนวด และอันนี้คือผมที่โกนหนวดแล้วโดยใช้อันนี้นะผมใช้รองหวีนะครับเบอร์ครึ่งนะครับผมในการโกนหนวดนะฮะถามว่ามันโกนได้ไหมมันก็โกนได้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ลองเลยเงี้ยมันก็แบบ เนียนอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบเกลี้ยงๆเลยอ่ะแล้วให้มีตออยู่บ้างมันก็โอเคนะถึงแม้มันจะไม่ถูกจุดประสงค์ของมันแต่มันก็ทำได้นะครับถือว่าถามว่าโอเคไหมมันโอเคแหละช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับไปตัดผมก็ไม่ได้ครับตัวนี้ก็ช่วยได้ดีอยู่นะครับผมสามารถ แต่ผมยังไม่เคยตัดตัวเองนะแต่ตัดให้คนอื่นโอเคเลยนะฮะ ลองตัดตัวเองถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถก็น่าจะได้แหละครับ ถามว่ามีอะไรที่เป็นข้อเสียไหมนะครับ มีนะฮะเรื่องเสียงทำให้เด็กกลัวจริงนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวอะแดปเตอร์ไม่ใช่อะแดปเตอร์ไม่มีมาให้ด้วยนะครับผมต้องใช้พวก เรียกว่าอะไรอะแดปเตอร์มือถือนะครับผมไฟเข้า5โวลต์1แอมป์นะฮะ ชาร์จนานด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว นี่เป็นรูเห็นรูชาร์จไหม มันจะเป็น2รูแบบนี้คือมันไม่ใช่แบบพวกไมโครครับ หรือว่าเป็น Type C อะไรเงี้ยมันเป็นไอ้2รูแบบเนี้ย มันก็เลยแบบว่าถ้าเกิดมันเสียผมไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อเปลี่ยนได้ที่ไหนนะฮะ มีแค่นี้ ลืมพูดไปเขาแถมไอ้ที่ปัดผมมาด้วยนะฮะเอาไว้ปัดก่อนเก็บด้วยนะครับ ตัวนี้ปล่อยให้ผมเข้าไปนะครับมันก็ออกมาข้างนอกได้นะมันไม่ได้เข้าไปตัวเครื่องนะ ถือว่าโอเคอยู่แหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับผมซื้อได้นะครับก็ใช้งานได้ดีนะฮะตัดคนอื่นได้นะครับ ก็อย่างที่ผมตัดน้องผมไปนะก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel ไปก่อนดีกว่านะครับถือว่าอันนี้เป็นการรีวิวแบบ รีบๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอรีวิว Mi Note 10ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย ไปแล้วลาพร้อมๆกับ Xiaomi ENCHEN Humming bird นะครับ